สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝันไป รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้ทราบถึงความฝัน ความหมาย รวมไปถึงทางดีทางร้าย และวิธีแก้ไขเปลี่ยนจากร้ายให้เป็นดี สุดท้ายนะครับ เลขมงคล ผมจะแปะไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมแจ็คกี้ JKP ครับ สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่อบอุ่นสำหรับผมมากครับแล้วก็รู้สึกมีความสุขมีความปลื้มปิตินะครับเพราะว่าพี่ชายได้เข้าสู่วิวาห์นะครับคืองานแต่งนั่นเองแล้วก็มีพี่ๆที่รู้จักอีกหลายท่านนะครับกำลังจะแต่งงานเร็วๆนี้นะครับช่วงนี้ก็จะเดินอีเวนต์บ่อยนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมมานั่งอยู่บนรถฝนตกเบาๆอากาศเย็นอย่างนี้เปิดแอร์เบอร์1อุณหภูมิ26องศากำลังดีต่อร่างกายมนุษย์นะครับผมโอเคครับ เรื่องที่เราติดค้างกันไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับมี2เรื่องจำได้ไหมครับเรื่องอะไรนะครับเรื่องแรกเลยครับเป็นเรื่องของพระศรีอริยเมตไตรอันนี้ผมต้องขอเก็บไว้พูดในคลิปหน้าแล้วกันครับเพราะว่าอยากให้ข้อมูลเนี่ย มันดูสนุกนะครับแล้วก็ข้อมูลครบถ้วนถ้าตกหล่นประการใดยังไงก็คอมเมนต์มาข้างล่างหน่อยนะครับเพื่อเราจะได้มีการพูดคุยกันนิดนึงนะครับแต่วันนี้ครับผมขอ พูดเรื่องของที่ติดค้างอีกเรื่องนึงครับเรื่องของตรีโรจนะนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือตรียัมภกะนะครับยัมมภกะนะครับไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกไหมอ่านถูกไม่ถูกยังไงยังไงก็รบกวน บอกผมนิดนึงนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยครับครั้งก่อนนะครับที่เราฝันเห็นตรีโรจนะนะครับจะอยู่ในความฝันคือบุตรชายนะครับอันสุดท้ายของคลิปล่าสุดนะครับตรีโรจนะคือใครนะครับแล้วก็ทำไมถึงมีชื่อตรี มภกะด้วยนะครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของตำราพราหมณ์ฮินดูและอาจจะเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับเป็นเรื่องของ นวนิยายก็ว่าได้นะครับแต่ว่ามีการเคารพบูชานับถือกันเป็นหมู่มากนะครับเอาประวัติย่อๆเลยแล้วกันนะครับในคัมภีร์เนี่ย ชุลเวศยกย่องว่าพระรุทระนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความปราณีเป็นผู้อุปถัมภ์ที่ปราศจากความดุร้ายครับเป็นเทพเจ้าดูแลการคลอดบุตรเป็นแพทย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์มีกายสีแดงมีคอเป็นสีน้ำเงินมีเนตร 1,000 ดวงเนตรในที่นี้ก็คือดวงตานะครับมีกระบอกใส่ลูกศรเนี่ย 1,000 ลูกเป็นผู้ที่มีกลิ่นหอมเป็นยาทิพย์แก่สรรพสัตว์เป็นผู้ที่มีความเมตตาสูงมากครับเป็นเจ้ากรรมแห่งการบูชายัญนะครับแล้วก็เป็นผู้บำรุงรักษามนุษย์และสัตว์เรียกได้ว่าเป็นผู้กำจัดโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะครับโอเคครับในตรีโรจนะเนี่ยความหมายเนี่ยมีดังที่ผมพูดมานะครับก็ ผมว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่เราจะ กราบไหว้บูชาด้วยความเชื่อหรือว่าความสบายใจอะไรก็ตามแต่นะครับก็คือถ้าคุณฝันเห็นบุตรชายนะครับในคลิปที่แล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆนะครับคุณก็จะเห็นได้นู่นได้นี่ได้โชคได้ลาภนะครับและถ้ายิ่งคุณบูชาตรีโรจนะเข้าไปอีกเนี่ยผมว่ามันจะยิ่งเสริมแรงบุญของคุณหรือว่าโชคลาภของคุณนั่นเองครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับในสัปดาห์นี้ครับเราก็มี5ความฝันอีกเช่นเคยครับโอเคครับเรามาดูกันว่าความฝันที่ผมจะเล่าในสัปดาห์นี้มีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจจะเล่าความฝันเนี่ยสามารถกดเข้ามาเล่าได้ที่เพจ Facebook ฝันไปนะครับหรือสามารถ inbox เข้ามาได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube นี้ก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ ฝันแรกในสัปดาห์นี้เลยครับถ้าคุณฝันว่าได้สวดมนต์หรือเห็นใครสวดมนต์ก็ตามแต่นะครับ ก็ความหมายนะครับก็จะเกี่ยวกับโรคภัยนะครับถ้าท่านมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ณปัจจุบันหรือในอนาคตนะครับโรคภัยนั้นจะเปลี่ยนจากร้ายให้เป็นดีนะครับจากหนักจะเป็นเบานะครับก็คือสมมุติว่าเป็นไข้เช่นไข้หวัดรักษาได้เป็นหวัดธรรมดาและช่วงนี้ฝนตกแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรจะเป็นไข้หวัดจริงๆในช่วงนี้โรคระบาดนะครับก็เป็นโควิดอันนี้ต้องระวังด้วยตัวเองนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับความฝันนะครับผมโอเคครับก็ถ้าท่านไม่สบายเจ็บป่วยไข้ก็จะหายนะครับในที่นี้วิธีแก้ไขอาจจะไม่มีผมก็จะแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยดูแลสุขภาพของตัวท่านเองและคนรอบตัวรู้ไหมครับว่าโชคลาภที่ดีที่สุดเนี่ยคือโชคลาภของคุณคือสุขภาพดีและคนในครอบครัวคุณสุขภาพแข็งแรงนะครับผมโอเคครับไปกันที่ฝันต่อไปเลยครับสวดมนต์แล้วใช่ไหมครับก็ต้องนึกถึงอะไรครับนึกถึงการบวชครับ การบวชเนี่ยถ้าคุณได้ฝันว่าคุณได้บวชไม่ว่าจะบวชชีบวชพราหมณ์หรือว่าบวชพระนะครับบวชพระก็จะมีหลายประเภทนะครับ1บวชหน้าไฟผมไล่ใหม่ครับบวชพระเนี่ยก็จะมีตั้งแต่บวชภาคฤดูร้อนนะครับบวชเณรอันนี้ผมก็เคยผ่านมานะครับช่วงอายุเด็กๆผมจำไม่ได้ว่าประถมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต่อมาในชีวิตผมที่เคยบวชก็เป็นบวชหน้าไฟครับบวชให้คุณปู่นะครับบวชสุดท้ายครับคือบวชทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับคือบวชพระเลยนะครับอันนี้ใช้ความตั้งใจเป็นอย่างมากเพราะว่าผมอายุ20ปุ๊บผมตั้งใจที่จะบวชเลยนะครับเพราะว่า1หลังจากเราได้บวชไปแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราก็ยังอายุไม่มากนักนะครับก็เปรียบเสมือนเป็นการทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ผมบอกเลยว่าทดแทนยังไงก็ไม่มีวันหมดครับหยดนมของคุณแม่นะครับเพียง1หยด ไม่ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่เราก็ดูแลท่านไม่ได้ครับเราก็ตอบแทนหรือว่าเราจะคืนบุญคุณนั้นแก่ท่านไม่ได้ครับ สิ่งที่เราทำได้คือเราเป็นลูกที่ดี ดูแลท่านนะครับไม่ทำตัวดื้อทำให้ท่านมีความสุขไม่ทันให้ท่านเสียน้ำตาโอเคครับมันอาจจะดราม่าไปนิดนึงนะครับแต่ผมก็เป็นคนนึงครับที่ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ก็เคยทำคุณแม่ร้องไห้ครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็จบด้วยการที่ผมต้องเข้าไปขอโทษขอขมาคุณแม่นะครับเพราะว่า เราเลิกไม่ได้จริงๆครับเลือดก้อนนี้เราตัดไม่ขาดแน่นอนครับยังไงถ้าใครคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่หรือว่าผู้ชายคนไหนนะครับลูกผู้ชายอย่างเราเนี่ยถ้ายังไม่ได้บวชนะครับรีบบวชซะนะครับมันไม่เกี่ยวเลยครับว่าเป็นเรื่องของการทดแทนบุญคุณครับแต่ให้คุณจินตนาการนะครับถ้าเกิดคุณมีลูกผู้ชายและลูกผู้ชายได้บวชให้คุณเหมือนที่คุณได้ทำให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ย คุณว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร นะครับอย่างน้อยคุณก็มีความสุขแน่นอนนะครับมีความสุขทั้งครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่และตัวคุณเองและอีกอย่างหนึ่งคุณได้เข้าไปอยู่ในร่มกาสาวพักของพระพุทธเจ้าอาจจะไม่ถึงขั้นบรรลุนะครับแต่ช่วงนั้นอ่ะคุณจะมีจิตใจที่สงบและหลังจากที่คุณสึกไปอ่ะคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณต้องการอะไรนะครับมันเป็นเหมือนวิธีการบังคับอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราบวชเนี่ย เหมือนบังคับให้เราได้มีจิตใจที่อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นใฝ่ธรรมมากยิ่งขึ้นมีสมาธิมากยิ่งขึ้นใจจดใจจ่อกับการปฏิบัติธรรมการเข้านอนการมีวินัยในการตื่นเช้าไปบิณฑบาตอะไรหลายๆอย่างครับอาจจะทำให้คุณดีขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยผมก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับส่วนศาสนาอิสลามหรือว่าศาสนาคริสต์เนี่ยเขาก็มีวิธีการหรือศาสนาในแบบของเขานะครับผมว่าทุกศาสนานะครับก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีประพฤติดีและมีจิตสามัญสำนึกที่จะสามารถอยู่ในสังคมและทำให้สังคมดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับถ้าคุณฝันว่าได้บวชนะครับลองตัดสินใจดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้บวชนะครับเพราะว่าช่วงนี้คุณเนี่ยจิตใจใฝ่ธรรมนะครับหรือว่าแสวงหาความเงียบงันความสงบในชีวิตของคุณซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าจะไปขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอยไปอยู่ทะเลทุกอย่างมันก็อยู่ความวุ่นวายครับแต่ลองนึกดีๆครับสิ่งที่สงบที่สุดไม่ได้เกี่ยวที่สถานที่ครับมันอยู่ที่จิตใจคุณครับคุณแค่เอาตัวคุณไปอยู่ในที่ที่มันสงบในสังคมที่เขาปฏิบัติเช่นนั้นนะครับผมว่าอะไรหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นนะครับยังไงก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้บวชสำหรับคนที่บวชแล้วนะครับก็ยังไงก็อย่าเพิ่งหลุดสตินะครับขอให้มีสมาธิขอให้มีสติในการใช้ชีวิตและนึกถึงช่วงเวลาดีๆช่วงที่เรามีเวลาอยู่กับตัวเองนะครับถ้าเครียดก็อย่าคิดที่จะทำร้ายตัวเองหรือว่าเอาเวลาไปทำเรื่องไม่ดีนะครับแนะนำให้ใช้สติให้มากๆอยู่กับตัวเองก่อนครับคิด วิเคราะห์แยกแยะก่อนที่จะลงมือทำอะไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเช่นเคยครับไปกันที่ฝันต่อไปเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับถ้าคุณฝันเห็นเศรษฐีนะครับเศรษฐีในที่นี้ลางบอกเหตุก็พูดถึงการค้าครับจะเจริญรุ่งเรือง ชื่อก็บอกอยู่นะครับว่าฝันเห็นเศรษฐีไม่ว่าตัวคุณจะเป็นเศรษฐีหรือคุณฝันเห็นใครเป็นเศรษฐีก็ตามนะครับช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนมากครับแต่ว่าเงินจะมาไวไปไวให้คุณรู้จักเก็บนะครับมาไวไปไวในที่นี้ผมก็ แนะนำไม่ได้นะครับเพราะว่าการลงทุนทุกครั้งเนี่ยย่อมมีความเสี่ยงแน่นอนครับแต่อยู่ที่ว่าคุณมองเห็นเปอร์เซ็นต์และผลกำไรและความรู้ที่คุณมีในการลงทุนและการทำธุรกิจเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนอันนี้ผมอาจจะมาแซมในคลิปถัดๆไปนะครับว่าอาจจะเอาความรู้เรื่องของการทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นทริคสำหรับวัยรุ่นในวัยเดียวกันกับผมหรือว่า ธุรกิจใหญ่ๆนะครับที่ใครหลายๆคนเขาทำเนี่ยเขามีแนวคิดยังไงและเขาปฏิบัติอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับคนที่ฝันเห็นเศรษฐีนะครับก็แนะนำให้บูชาพระประจำวันเกิดครับบูชาพระประจำวันเกิดของท่านไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับลองดูว่าท่านเกิดวันไหนและลองนำมาบูชากราบไหว้เช้าเย็นนะครับอาจจะถวายน้ำสักแก้วน้ำแดงสักแก้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวงมาลัยต้องมีครับนะโมสามจบนะครับแล้วก็อธิษฐานหรือว่าท่านมีคาถาที่มากกว่านั้นก็ทำไปเลยครับมันจะเป็นดีแก่ตัวท่านเองนะครับผมโอเคครับไปกันที่ฝันต่อไปเลยครับ ไล่ล่าสัตว์ครับ ไล่ล่าสัตว์เนี่ย เขาจะพูดถึงเรื่องของดวงชะตานะครับคนใกล้ตัวเจ็บป่วยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับหรือถ้าอย่างน้อยนะครับอาจจะเสียคนรักไปเสียคนรักในที่นี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการสูญเสียชีวิตหรือว่ามีการบาดเจ็บสาหัสอะไรนะครับสูญเสียเรื่องของการอยู่ด้วยกันนะครับเสียคนรักเสียคู่ครองไปอาจจะไม่ได้อยู่เป็นคู่ครองกันไปตลอดชีวิตนะครับผมโอเคครับให้เข้าใจสัจธรรมนะครับสำหรับเรื่องของพวกนี้ครับคนเราผมพูดตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วนะครับไม่ว่า จะจากเป็นหรือจากตายเนี่ยครับมันต้องเข้าใจสัจธรรมนะครับว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนตัวเราเองก็ยังไม่แน่นอนความสุขที่เข้ามาแป๊บเดียวมันก็ทุกข์นะครับเงินที่มีแป๊บเดียวมันก็หมดถ้าเราไม่รู้จะเก็บนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีสติให้มากๆนะครับสำหรับคนที่ฝันว่าได้ไล่ล่าสัตว์หรือเห็นนายพรานไล่ล่าสัตว์เนี่ยก็จงระวังให้ดีมีสติมากๆเวลาจะพูดคุยกับคนในบ้านหรือคนรักนะครับโอเคครับสำหรับคนที่ฝันว่าได้ไล่ล่าสัตว์นะครับหรือเห็นนะครับว่ามีการไล่ล่าสัตว์เนี่ย แนะนำครับแนะนำไป ปล่อยโคกระบือครับ โดยด่วนเลยนะครับไปปล่อยโคกระบือโดยด่วนเลยนะครับเพราะว่าการช่วยชีวิตสัตว์ใหญ่เนี่ยมันเป็นบุญกุศลที่ ใหญ่พอควรนะครับ แล้วถ้าเราฝันเกี่ยวกับสัตว์พวกนี้เป็นการที่เรากินเนื้อสัตว์มาตั้งแต่เด็กทั้งรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะครับผมว่ามันก็เป็นการช่วยชีวิตสัตว์ตัวหนึ่งนะครับหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีหัวใจและมีความรู้สึกชนิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมว่ามันย่อมเป็นเรื่องดีสำหรับตัวท่านแน่นอนครับ ฝันสุดท้ายครับฝันที่5ครับในสัปดาห์นี้ก่อนที่จะพูดเรื่องของความฝันทางบ้านนะครับฝันถึงอาหารค่ำครับถ้าคุณได้ทานอาหารค่ำนะครับอันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลครับคุณจะอยู่ดีมีสุขครับสำหรับคนที่หมดหวังนะครับจะมีคนคอยมาช่วยเหลือนะครับแต่จงระวังครับอย่าขี้เกียจครับห้ามขี้เกียจตัวเป็นขนเด็ดขาดนะครับขี้เกียจสันหลังยาวไม่เอานะครับยิ่งถ้าเราไปอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนะครับจงปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนะครับคำสุภาษิตหลายๆคำเนี่ยก็มีความหมายและมีประโยชน์ต่อพวกเรามากนะครับยังไงก็จงตั้งใจทำงานครับและก็ถ้าเกิดรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาคนที่บ้านคนรอบข้างเพื่อนหรือว่าแฟนนะครับผมว่าหัวเดียวกระเทียมลีบแน่นอนครับสำหรับคำแนะนำนะครับคนที่ฝันเห็นอาหารค่ำนะครับให้ถวายของเจ้าที่ที่บ้านนะครับหรือที่ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำข้าวอาหารหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับให้คุณถวายของให้เจ้าที่และที่ทำงานไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาพราหมณ์หรือว่าคุณมีความเชื่อในศาสนาพุทธอิสลามหรือว่าคริสต์ผมว่าถ้าลองทำดูเนี่ยมันก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่ามันคือความสุขทางใจของเราหรือว่าท่านจะทำในรูปแบบศาสนาของท่านก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะมาพูดในคลิปหน้านะครับว่าการบูชาของแต่ละศาสนาเนี่ยเอาเป็นเรื่องของเจ้าที่ก่อนแล้วกันเนาะว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงแล้ววิธีการปฏิบัติเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับไปกันที่ความฝันทางบ้านเลยครับเป็นช่วงสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะครับ ผมขอเรียกชื่อเล่นว่าคุณบีแล้วกันนะครับคุณบีได้เล่าความฝันจากทางบ้านมาใน inbox เพจ Facebook นะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณบีด้วยนะครับผมคุณบีได้เล่าว่านะครับฝันว่าได้อยู่คนเดียวครับแสวงหาความสงบนะครับหรือว่าได้ถือศีลแปดได้ไปปฏิบัติธรรมนะครับรู้สึกว่ามีคนคอยช่วยเหลือค้ำจุนนะครับและในชีวิตจริงเนี่ยก็มีคนคอยช่วยเหลือค้ำจุนครับไม่ว่าจะเป็นคู่ค้านะครับหรือว่าลูกค้าหรือว่านายทุนนะครับและเรื่องของการค้าเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองหันมา คุณบีได้เล่าว่านะครับได้หันมาแบบเริ่มสวดมนต์นะครับทุกเช้าแล้วก็เริ่มพัฒนาพอมีเวลาว่างก่อนนอนเนี่ยไม่ว่าจะเลิกงานดึกหรือว่าเก็บร้านประชุมดึกอะไรเงี้ยคุณบีเขาก็จะเริ่มสวดมนต์เริ่มทีละเล็กๆน้อยๆครับเริ่มทีละ5นาที10นาทีแล้วก็นั่งสมาธิ อยู่กับตัวเองประมาณคุณบีบอกว่าเริ่มตั้งแต่3นาทีแรกรู้สึกหงุดหงิดครับแบบว่าไม่ค่อยมีกระจิตกระใจอยากจะทำเพราะว่าในหัวเนี่ยกำลังฟุ้งซ่านเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจอะไรหลายๆอย่างนะครับคุณบีเขาก็บอกว่า พอมันเริ่มจาก3นาทีแรกนะครับ นาทีต่อไปมันก็เริ่มมาครับ เริ่มเป็น 5 นาที 10 นาที ตอนนี้คุณบีสามารถนั่งได้ถึงประมาณ 15 นาทีได้นะครับ ผมว่า 15 นาทีนี้ก็กำลังดีนะครับ มีสมาธิอยู่กับตัวเองก่อนหลับก่อนนอนเนี่ย ผมว่าตื่นขึ้นมามันก็ทำให้ทุกท่านเนี่ย สมองโปร่งโล่งสบายนะครับ มีเรื่องให้คิดอะไรใหม่ๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะครีเอทีฟในงานหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็ถ้าเกิดมีใครฝันเหมือนคุณบีนะครับ ว่าได้อยู่คนเดียวนะครับ หรือว่าแสวงหาธรรม หรือว่าได้ถือศีลได้บวชหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ย ก็ลองปฏิบัติตามคุณบีดูก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับ และติดตามรายการนี้ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดความฝันต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับต้องการทราบเลขมงคลสำหรับความฝันนะครับ ผมได้แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมในเพจ Facebook ฝันไป แต่อย่าลืมนะครับ ก่อนเสี่ยงโชคทุกครั้งควรทำบุญก่อน สำหรับวันนี้อยู่กับผมแจ็คกี้ JKP และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ